สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เราจะมาดูว่าเจ๊เปิ้ลทำอะไรอยู่นะครับเมนูแรก เจ๊เปิ้ลเป็นตำอะไรครับนี่เจ๊
ตำขนมจีนค่ะ
ตำขนมจีนนะครับ เปิดซิงเลยนะครับวันนี้ครกแรก นี่น้ำปลาร้าของสูตรพี่เปิ้ลเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ น้ำปลาร้าต้ม อันนี้น้ำปลาร้าต้มนะคะ หมดวันต่อวันค่ะ
อ๋อครับ มะนาวรับประกันความสดนะครับมะนาวสดแท้100%นะครับ ร้านนี้การันตีเลยนะครับ
ตำขนมจีนใส่ปูกับใส่ไข่หมึกนะคะ
โอ้ไข่หมึก น่าทานมากครับ
คนด้วยกุ้งสดนะคะ
มีกุ้งสดอีกนะครับ โคกนี้เท่าไหร่ครับเจ๊เปิ้ล
80 บาท
80 บาทโอ้โหหากินที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ ดูลีลาการตำของเจ๊นะครับ ไม่ธรรมดาครับ19 ปีครับการันตีความอร่อย ทำยำอะไรสั่งได้เลยนะครับ ยำมีส้มตำมีนะครับ
อันนี้ขนมจีนเส้นสดนะคะ จะเป็นขนมจีนเส้นสดนะคะ
อ๋อ เอาไม่ได้ใช้เส้นขาวๆเลยครับเจ๊เปิ้ล
ค่ะอันนี้จะเป็นเส้นสดค่ะ
เป็นขนมจีนสดขอทะลุทะลวงครกหน่อยนะเจ๊ เห็นแล้วน้ำลายแตก เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา80 บาทจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว โอ้โห ใครไม่มาลองก็บ้าแล้วครับ การันตีความแซ่บเลยนะครับร้านนี้19ปี
โรยกุ้งต่อ
โรยกุ้งเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับเจ๊
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบร้านเจ๊ก็เปิ้ลก่อนนะครับ อันนี้เห็ดนะครับเป็นยำสามเห็ดก็ได้นะครับ กระเฉดยอดอ่อนๆเลย ขาไก่อวบๆเลยนะครับ แมงกะพรุนหอยแมงภู่ครับ อันนี้ไข่ปลาเลสกิลครับหรือไข่ปลาเลเซียว หอยแครงครับ แล้วก็มีไข่ปู ขาหมูสไลด์เบคอนครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับวันนี้ อันนี้เป็นปูดำ นี่เป็นปูม้านะครับ นี่เป็นไข่แดงเค็มนะครับ ข้าวโพด ตำผลไม้รวมก็มี นี่พรีเซนเตอร์ของร้านเลยนะครับไข่แมงดาครับ เยอะมากครับยำไข่แมงดา สั่งได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน เรามาดูเมนูกันนะครับ ใครที่มาทานแคปหน้าจอได้เลยนะครับแล้วโทรมาสั่งก่อนได้นะครับ ครับลูกค้าก็เริ่มเข้ามานะครับ เรามาดูบิลแรกนะครับดูออเดอร์บิลแรกนะครับของร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทักทายพี่เปิ้ลกันนะครับพี่เปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่พี่เปิ้ลทำเจ๊เปิ้ลทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ตำทะเลนะคะ
เป็นตำทะเลนะครับ
ดูเขาได้โบใหม่ด้วย
ตำทะเลราคาเท่าไหร่ครับเจเปิ้ล
60ค่ะ
60 บาทเนาะ โอ้โหบอกแล้วร้านนี้แซ่บถูกโดนใจนะครับ ใครไม่มาลองก็บ้าแล้วครับ
เติมน้ำปลาจุด
ยูทูบเบอร์นะมาหลายช่องมาหลายคนนะร้านนี้นะ หลายคนแล้วนะ ติดใจซื้อกลับบ้านด้วยยูทูบเบอร์
นี้
เมื่อวานเจ๊อันก็มาเมื่อวาน สนุกมากครับเจ๊อันมา อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มเมืองชล ชาแนลนะครับช่องน้องใหม่ครับ รับประกันความแซ่บนะครับร้านนี้ขายมาแล้ว19
เก็บนะ
ปีปีนี้ปีที่20นะครับ ทันย้ำจดได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูอะไรครับเจเปิ้ล
ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตรนะครับใส่ไม่ยั้งนะครับ ไม่ยั้ง ขอย้ำว่าร้านนี้ไม่ยั้งครับ ไม่ได้แซบอย่างเดียวได้อิ่มกลับบ้านเลยครับ จดแล้วปักที่หลักได้เลยนะครับ ขอย้ำนะครับขอย้ำเป็นมะนาวสดแท้ 100% นะครับร้านนี้ คั้นกันเห็นครับ
จ้าปักเลยค่ะ
เมนูนี้เท่าไหร่ครับเจเปิ้ล
60ค่ะ
60 บาทนะครับ ดูหน่อยครับเท่าไหร่ครับพี่เปิ้ล
60ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นยำเลยครับเจ๊เปิ้ล
หมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงนะครับ ดูลีลาการซอยของเจ๊นะครับ มีทั้งสุกทั้งดิบนะครับร้านนี้ชอบสุกสั่งแบบสุกนะครับ เจ๊เปิ้ลจัดให้นะครับ มะนาวคั้นกันเห็นเห็นครับโอ้โห ดูน้ำปลาร้าหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้าเหรอเจ๊
ใช่จ้า
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่เปิ้ล
80 บาท
ขอเก็บภาพหน่อยครับ
ยำกุ้งสดข้าวเปล่าสองนะเหรอ
ต่อไปเป็นยำอะไรครับเจ๊เปิ้ล
ยำกุ้งสดค่ะทานนี่แล้วก็กลับบ้านอีกคนนึง
อ๋อยำกุ้งสดอ๋อห่อกลับบ้านเดี๋ยวเหรอเจ๊
จ้า
บอกแล้วนะร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ กินแล้วต้องสั่งกลับบ้านด้วยครับ ไม่ยั้งไม่ยั้ง มะนาวสดนะครับ
ขอพริกแดง จ้าข้าวเปล่าสองจานจากของลูกค้า
กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวใสปิ้งเลยนะครับร้านนี้
อ่ะอันนี้60 บาทค่ะ
อันนี้60 บาท โอ้โห ถูกจนไม่อยากจะเชื่อ
ยำกุ้งสดอีกหนึ่งกลับบ้าน
อันนี้เป็นกลับบ้านนะครับพี่เปิ้ลเจเปิ้ล
จ้า
แยกน้ำยำนะคะ
ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนุ่มเมืองชลคน หนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ ขอบคุณครับ